สามยกนะครับยกละสามนาที น้ำเงินนี่เป็นทางด้านนักชกมาจากนู้นเลยครับ พื้นเพเดิม ก็ไม่บอกครับ เอาเลยครับมาเชกสากลนะครับทั้งคู่นะครับวันนี้ชกเป็นครั้งแรกด้วยกันทั้งคู่แต่ว่ากระดูกมวยไทยนี่อยู่ทางด้านน้ำเงินเลยครับ ทางด้าน Petnarong ดูลีลาแล้วน่าจะยังหากินได้เหมือนกันครับแม่ดูจากหน้าตาแล้วนะครับแดงยี่สิบแปดนะครับน้ำเงินสามสิบแต่ดูมุมแดงนะครับเดี๋ยวหน้าแก่กว่านะครับ โอ้แต่ว่าสักยันต์มาเยอะเลยครับ เอาเลยครับโอ้โหนี่เลยครับลองใช้คุณไม่แรกก็ระยะก่อนครับ กรรมการวันยุทธวันนี้ก็ตัดสินสากลเป็นครั้งแรกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วครับมาดูครับอย่างนี้ เป็นมวยสากลครับนานๆดูทีครับ แน่นอนแล้วครับทางด้านมุมแดงนั้นฟิตซ้อมสากลโดยเฉพาะครับแต่ว่ามุมน้ำเงินนั้นสากลภาษาเกย์ ตั้งใจจะชกมวยไทยแต่คู่ชกถอนครับ เลยเอาสากลมาแทนก็ทำไงได้เลยครับเพราะว่าแฟนคลับของทางด้านนี้น่าเยอะครับเราในไทเกอร์มากันร่วมๆสามสิบคนกับค่ายมวยไทเกอร์ถ้าแม่ต่อยอาจจะไม่มีแขกเพราะฉะนั้นเรายอมได้ครับขอท่านมีแขกเท่านั้นแหละครับ ค่ายไหนไม่มีแขกอย่ามาบ่นอย่ามาต่อรองกับผมนะครับผมไม่รับด้วย โอ้แต่คนหนึ่งมวยซ้ายกับขวานะครับแม่คนละทาง โอ้ยังหลบไหวครับ Petnarong Petnarong มวยซ้ายนะครับ อาเรียน่าเป็นมวยขวา เอาละครับ ยี่สิบแปดปีนี้ยังชกอาชีพครั้งแรกก็ไม่รู้จะไป แหมเมื่อไหร่จะถึงแชมป์โลกเหมือนกันละครับดูแล้วน่าจะชกเป็นสนุกเลยอย่างนี้ละมา เอาละครับ เอารองเท้าหลุดกรรมการหน้าที่กรรมการหรือเปล่ากรรมการช่วยหน่อย
เท้ารองเท้ารองเท้ารองเท้า
เกลือหลุดเกลือหลุด
รองเท้ารองเท้ารองเท้า
อ่าพี่เลี้ยงเป็นเด็กเกลือหน่อย นี่แหละครับเอารองเท้าตัดยางมาชกอะไรครับจนไม่ได้ครับรองเท้ากียาง เอากับเวลาที่เหลือครับ สายลำตัวใช้ได้ใช้ได้ เดินหน้านี่เดินอย่างเดียวครับอาวุธออกน้อยไปหน่อยครับ ยังต้องไปเจนมุม เอายังไงครับเอายังไงเอาแล้วครับเจอซ้ายแล้วสายลำตัวของทางด้าน Petnarong ดูหน้าเดินไปเจ็บขวาสกัดไว้ก็ยังจะต่อยยังไม่โดนกันมา ไวครับ หมดยกที่หนึ่งอันเดอร์ราววัน เอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มาต้องนับก่อนแล้วครับจังหวะนี้ครับ แหม ไปพลาดครับ Petnarong สู้ต่อ ลง เอาต้องมีสวนต้องมีสวนต้องมีสวนครับ ยกแรกยังมีผลยกสามเริ่มหนีไม่ออก อ่าก้มต่ำก้มต่ำไม่นับนะครับก้มต่ำเตือนเตือน
Double jab right hand. Keep your hands up. Yep, yep, right there. Take the right hand. Take the right hand.
อ่าอ่าอ่า
Finish it.
เออ Stopping the fight for safety walker เราครับผม And the winner take the finish at the round two, the winner.